สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำครับทาง Giffarine Channel กับรายการ Key to Success ครับ รายการที่ทำให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจได้จากผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจและผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจครับ วันนี้รายการของเรานั้นจะมีอะไรบ้าง เชิญรับชมตัวอย่างได้เลยครับ
แต่บางคนบอกเฮ้ยเสนอไปแล้วไม่เป็นไรเขาไม่ทำเดี๋ยวลองหาวิธีการแบบใหม่ บางคนเขาก็บอกว่า ฉันเป็นแบบเนี้ยเราจำเป็นต้องทำไอ้เราจำเป็นต้องทำเนี่ยนะมันเหมือนไม่มีทางเลือกบอกต้องสร้างโอกาสใหญ่ๆ คบทีละคนไม่ work แล้วต้องคบเป็นฝูง บอกทำไงพี่เป็นฝูงก็ไปสมัครเรียนต่อสิอุ้ยออกไปสร้าง network ถูกไหมฮะนั่นคือผู้ชนะผู้แพ้ก็รอไป รอว่าเอ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างออกไปลุยฉะนั้นคุณเห็นไหมว่าผู้แพ้กับผู้ชนะเนี่ยคิดกันคนละเรื่อง
นั่นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของรายการในวันนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามารับชมเทคนิคและวิธีการในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จกับรายการ Key to Success ครับ